แม็กตัว XLT นะคะ จะเป็นตัวแม็กขอบ 17 นะคะ ส่วนรถ sport เนี่ยจะเป็นขอบ 18 นะคะ ลายล้อแม็กก็จะเป็นลายนี้เลย นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขากำลังทำการติดตั้งฟิล์มอยู่นะคะ ติดตั้งบานหน้าอยู่เลยนะ นี่เห็นบรรยากาศในการติดตั้งกันไปเลยนะคะ บอกเลยว่ารถ1คันเนี่ยจะมีช่างนะคะ ติดตั้งค่อนข้างเยอะนะคะ แค่ช่างฟิล์มเนี่ยก็คือคันละ2คนแล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามีติดตั้งตัวอื่นเนี่ยเช่นอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยก็จะลุมกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่เราได้เห็นตรงหน้านี้นะคะ อันนี้คือนี่ค่ะ พี่ตากล้องคนนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะ ติดตั้งตัวบันไดข้างค่ะ ก็จะใช้ช่างนะคะถึง2คนนะคะ ในการติดตั้งแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเหล็กของตัว TWI บันไดข้างตัวนี้นะคะ เป็นเหล็กแท้ๆนะคะ ซึ่ง1เลยนะคะ มีน้ำหนักค่ะ2นะคะ ต้องใช้ความพิถีพิถันแล้วก็ความชำนาญของช่างค่ะ ในการติดตั้งนะคะ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มุดไปใต้ท้องรถแล้วก็ติดตั้งกันแบบนี้เลยนะคะ รับประกันงานติดตั้งให้ทุกชิ้นงานค่ะ รับรองสวยถูกใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันนะคะ ที่เขามุดกันเข้าไปเนี่ย แต่งแบบไหนกัน ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นชุดแต่งยอดฮิตนะคะ แต่งอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ F150 Wide Body หน้าอเมริกานะคะ นี่ Wide Body หน้าอเมริกา เห็นเลยค่ะว่าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นรูปตัว C ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มีหลอด มีแก้วนะคะ เป็น Blue Eye อยู่ข้างในนะคะ 2 ดวงแบบนี้เลยนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ สัญลักษณ์ตัว Ford นะคะ นูนออกมาแบบ 3 มิติเลยนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ FORD Ford นะคะ พร้อมกับตัวไฟนะคะ อยู่ด้วยกัน 3 จุดแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านล่างค่ะ ก็จะมีดวงไฟนะคะ ดวงเล็กๆอยู่ด้วยกัน 5 ดวงค่ะ เป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกในตัวนะคะ ตัวนี้ ซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะคะ มากับตัวชุดแต่งอยู่แล้วนะคะ กระจกมองข้างค่ะ อันนี้ก็คือเรียกกระจกหูช้างนะคะ ใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่าเขามีเลนเว้านะคะ ซึ่งจะมองเห็นเป็นเลนตัว Y นะคะ ก็จะมองเห็นได้ทั้งคันเลย เพราะว่าด้วยลักษณะของขนาดตัวรถเนี่ยที่มันใหญ่ขึ้นนะคะ การใช้กระจกมองข้างแบบนี้จะเหมาะสมกับการใช้งานมากที่สุดนะคะ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ สาย offroad เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้แม็กตัว ซีรีส์ยางนะคะ 35x12.5 OR 20 LT เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ แล้วก็ offset ค่ะ อยู่ที่-44 นั่นเองนะคะ ตัวนี้ยางใหญ่นะคะ ไฟท้ายแบบนี้เลย พี่ๆ คนไหนที่แบบว่าดูฟอร์ดหรือว่าเป็นสาวกชาวฟอร์ดเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้าหรือว่าไฟท้ายนะคะ นี่ก็จะเราจะเห็นกันบ่อยแล้วเนาะเพราะว่าเกษตรนวมินทร์แต่งบ่อยๆมากนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยรุ่น XLT ตัวเก่าอะค่ะ ก็ราคา 902,000 มีโปรอยู่ที่ 59,000 เนาะก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น4ประตูสีบรอนซ์เงิน XLT ตัวเก่าเนาะเปลี่ยนไฟหน้ามาสแตงนะคะ นี่แล้วก็มีลูกแก้วเป็น Blue Eye แบบนี้นะคะ Daytime Running Light ค่ะ ไฟบาร์ 3 สเต็ปนะคะ สัญลักษณ์ตัวชุดแต่ง F150 ค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้าฟอร์ดนะคะ พร้อมไฟจิ๋วสีขาว 3 จุดค่ะ สกู๊ปหน้าเป็นแบบเรียบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบไม่มีหมุดค่ะ คันนี้ นี่ แบบนี้เลยนะคะ ก็มาให้ดูตัวนี้เป็นตัวบัมบัม Wildtrak ค่ะ ที่เห็นสีดำจอด 2 คันขนานกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็คือ Wildtrak ค่ะ แต่ที่ต่างกันก็คือจะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าแล้วนะ เป็นตัวกระจังหน้า Raptor นะคะ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะดำด้านแบบนี้พร้อมกับไฟจิ๋วอยู่ด้วยกัน 3 จุดสีส้มค่ะ นี่กระจังหน้าเดิมนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ติดกันพอดีเลย <laughs> นี่กระจังหน้าเดิมจะเป็นสีเทาแกรไฟต์แบบนี้นะคะ ตัว Wildtrak เนี่ยไฟหน้านะคะ โดดเด่นเลยก็คือจะเป็นไฟหน้า LED ไฟเลี้ยว LED ไฟตัดหมอกก็ LED เช่นกันค่ะ อันนี้ก็คือโดดเด่นเลยสำหรับ Wildtrak นะคะ และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นในเรื่องของตัวท็อปเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวการปรับลำแสงนะคะ เลี่ยงการสะท้อนตาผู้ขับขี่เลนฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็กล้องเนี่ย 360 องศารอบคันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจซื้อกล่องออปชันเนี่ยก็จะมีราคาแพ็กเกจเพิ่มอยู่ที่ 50,000 บาทด้วยค่ะ ได้อะไรเพิ่มบ้างทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวกิฟพาไปดูข้างนอกอีกนิดนึงนะคะ มันจะร้อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือถือของกิฟนะถ้าโดนแบบความร้อนมากๆ มันจะดับไปนะคะ เดี๋ยวถ้าดับไปตอนไหนแสดงว่าเครื่องมันร้อนนะคะ